มาจ้า มาจ้า สิพาเฮ็ดอ่อมเนื้อใส่บักเขือ ใส่ผักหลายๆ เฮ็ดแบบลาวๆ นี่ล่ะ เตรียมเครื่อง เตรียมผักเฮาไว้ เตรียมเนื้อ หั่น แล้วก็เอาเครื่องลงไป ใส่เนื้อ ที่จริงนะมันต้องใส่บักเขือก่อนเด้อพี่น้อง ยายข้ามขั้นตอน <laughs> ย่างแล่นกาย แล่นกายตอนใส่บักเขือ ใส่บักเขือ เพราะบักเขือมันสุกยากกว่า แล้วก็ใส่เนื้อ แล้วจั่งค่อยใส่ผักอย่างอื่นไป รสดี บัดนี้เฮาก็มาปรุง มีรสดี ชูรส อันนี้ข้าวคั่วเด้อ เพิ่มความหอม แล้วก็ขาดบ่ได้ก็ปลาแดก อันนี้ให้มันนัวจ้า ส่ำนี้ล่ะ เครื่องปรุงบ่มีหยังหลาย รสดี ชูรส น้ำปลาบ่ใส่เลย ใส่แต่ปลาแดก ส่ำนั้นล่ะ พอเนื้อเฮาสุก ให้เนื้อเฮาสุก ให้ผักเฮาสุกแล้วจักหน่อย เฮาก็ใส่นี่ พวกผักพวกนี้มันสุกง่าย ใส่แล้วก็ปิ้นบับ ปิ้นบับ ปรุงเลย ก็สิมีผักชีลาว ผักอีตู่ นั่นล่ะ ใส่ลงไป มีใบโหระพานำ เอาโหระพาใส่นำ แค่นั้น ง่ายๆ บ่ได้ยุ่งยากอิหยัง กับข้าวลาวๆ กับข้าวอีสานน่ะ เฮ็ดบ่ยากจ้ะ เฮ็ดง่ายๆ เฮ็ดจั่งใดก็แซ่บว่าแต่ใส่ปลาแดก เสร็จเรียบร้อยจ้า อ่อมเนื้อใส่บักเขือใส่ผักหลายๆ มา บัดนี้มากินนำกันแซ่บๆ